หนึ่งเรื่องของการศึกษานะครับกับกศนนะฮะกศนตำบลป่าแดดครับจัดโครงการส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านเกาะกลางจังหวัดเชียงใหม่นำผักตบชวาสร้างมูลค่าเพิ่มครับ ที่ชุมชนบ้านเกาะกลางตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่จากกศนตำบลป่าแดดครับพาวิทยากรมาสอนกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านเกาะกลางในการนำผักตบชวามาเพิ่มมูลค่าด้วยการทำกระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับให้ชาวบ้านในชุมชนมีอาชีพและในอนาคตจะมีการส่งเสริมการตลาดหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าโดยมีชาวบ้านสนใจเข้าเรียนรู้จำนวน 22 คนครับเขาบอกว่าคอร์สนี้เรียนกันทั้งหมด 8 วันรวม 40 ชั่วโมงเลยครับ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าหลังจากเรียนจบแล้วอาจจะมีการก่อตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะผลักดันให้สินค้าจากผักตบชวากลายเป็นสินค้าโอท็อปสร้างรายได้ให้ชุมชน รวมทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาเรื่องผักตบชวาล้นคลองอีกด้วยค่ะ ไปฟังเสียงชาวบ้านที่ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
จากปัญหาที่ผักตบชวาเป็นวัชพืชเนาะ ที่มันทุกๆปี จะมีจำนวนมากเลย ส่วนมากจะอยู่ในคลองแม่ข่าค่ะ มันปิดกั้นทางน้ำเนาะเวลาหน้าน้ำหลากหรือว่าฝนตกเยอะๆเนาะมันน้ำเยอะก็ผักตบชวาเนี่ยวัชพืชตัวเนี้ย มันก็จะไปปิดกั้นทางน้ำไม่ให้ น้ำระบายได้ก็จะเกิดน้ำท่วมขังน้ำล้นค่ะ
แล้วการที่เรานำผักตบชวามาทำกระเป๋าแบบนี้ค่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ช่วยให้ชาวบ้านได้มีรายได้เนาะแล้วก็ อย่าง ผู้สูงอายุ แล้วก็แม่บ้านที่อยู่ว่างๆก็จะได้มีรายได้มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะคะ
ครับก็
ค่ะ